อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนที่สองเด้อพี่น้องเด้อตอนที่สองกับปานดำค้ำคูณอดีตนางเอกหมอลำคณะเสียงอีสาน เอาบัดนี้เฮาสิมาเว้ายุคที่เขาบริษัทท็อปไลน์แล้ว หรือว่าเริ่มมีบันทึกแผ่นเสียงแล้ว
แม่น
ตอนนั้นมีศิลปินครบแล้วบ่ว่าสิเป็นลูกแพรไหมไทยปอยฝ้ายทีมตลก
แม่น จ้ะ
แล้วก็ทีมนางเอกอ่าทีมนางเอกนี่เป็นสี่สาวดาวรุ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
จักจั่นดาวไพรเรไรดาวอีสานปานดำค้ำคูณแสงอรุณบุญอยู่
อรุณบุญยู้ แม่นจ้ะ
เอาก่อนที่เว้าที่ไปที่มาก่อนที่สิเป็นสี่สาวดาวรุ่งจักหน่อยไปหยังเพิ่นคือได้จับอัดเพลงสี่สาวดาวรุ่ง
ตอนนั้นพี่แพรกับพี่ไหมเพิ่นเข้า เพิ่นเข้าบริษัทท็อปไลน์ แล้วบัดนี้เพลงหยุดเสียใจเถิดน้อง อิหยังคนดี คนดี คนดีที่รัก อิหยังนี่ล่ะ เพิ่นเข้าไปเนาะ แล้วกลมสุดท้ายนี่ เพิ่นก็เลยว่าหลังจากพี่แพรพี่ไหมไป เพลงมันเริ่ม เพลงมันเริ่มมีชื่อ เออ คนเริ่ม เริ่ม เริ่มติดตาม เพราะว่าก็คือว่าเราร้องหน้าเวทีเนาะ
ครับ
เราดัง เราดัง เราดังนำยามแบบคนสิรู้จักติดหูติดหยังนำหน้าเวที บัดนี้แม่เลยว่าอยากหาคนร้องแก้ เลาเลยว่าเนี่ยมีสี่คนนี่ก็เอาอัดเบิดซุคนเลยเลาว่า แบ่งกันเอา แบ่งจับคู่กันจั่งซี้ ในอัลบัมเดียวกัน
สี่คนนี่ผู้ใดแหน่
ก็จักจั่นดาวไพรกับเรไรดาวอีสานก็เป็นคู่หนึ่ง
อ๋อ
เออ ปานดำค้ำคูณ แสงอรุณ บุญยู้เป็นอีกคู่หนึ่งจ้ะ เพลง เพลงของพี่แพรพี่ไหมมีแต่เพลงม่วนม่วนสมัยที่เข้าท็อปไลน์ มีเพลงช้า เคยฟังบ่พี่น้อง เคยเพลงช้า
เพลงหยังล่ะ
เอ่อ ลมพัดทิวไผ่ปลิวไสวปลายไผ่ลู่ลม พี่ไหมร้องบางทีก็ม่วน ม่วนคัก พี่ต๋องก็มาร้องแก้กับสาวโรงงาน อือ สาวโรงงาน ในอัลบัมนั้นรู้สึกว่าสิมีสองเพลงนี่ล่ะที่เป็นเพลงช้า นอกนั้นก็สิเป็นเพลงเร็วหมด เพลงร้องเพลงรำหมด
พอแต่เข้าบริษัทท็อปไลน์แล้วก็เริ่มเริ่มอัด อัดเพลง
แม่น เริ่มอัดเพลง
อัดเพลง อัดลำ
จ้ะ
ลำเรื่องแรกที่อัดของบริษัทท็อปไลน์ลำเรื่องหยังอัด
ฮอยปานดำนี่แหล้ว มัน มันมี มันน่าจะมีสองวันบ่น้อ โอ๊ย บ่เลย คัน ถ้าอัดอยู่วารินนั่นคือมีแต่ฮอยปานดำ แต่ว่าแต่ก่อนนี่เวลาทีมงานมาอัดนี่เพิ่นสิอัดสองมื้อหรือสามมื้อเดะ
อื
เออ
ม
ก็เล่นคือเก่านั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นก็สิเลือกเอาว่าสิเลือกเอามื้อใด เออ สิเลือกเอามื้อใด อั่น ลง ลงในแผ่นในหยัง เราก็ต้องเบิ่ง เบิ่งหน้างานนำเนาะ เบิ่งว่าคนสิม่วนนำบ่ เบิ่งอันนั้นนี้ โลเคชันนำนั่นแหละ
อันคือเฮ็ดงานสมัยก่อน
แม่น
การเตรียมตัวการอยู่ อั่น เป็นดา คำว่าเป็นดาราเนาะ เสียงอีสานหมอลำดาราคือกันเดะแต่กี้ ขวัญใจ ขวัญใจพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ
พี่ปอยฝ้ายนี่ก็ออกเดี่ยวจั่งซี้ แล้วก็น้องแกะเพิ่นก็มีเดะ แต่ แต่ก่อนนี่ก็มีอัดกับคู่กับโกตี๋ เออ แม่เลาก็ค่อยเฮ็ดขึ้นมาจั่งซี้นะ ของแม่ก็มีเดี่ยวต่างหาก แล้วก็หลังจากนั้นก็สิเป็นจับเป็นกลุ่มบัดนี้ กลุ่มทีมตลก กลุ่มดาวน้อย พอมีเด็กน้อยดาวน้อยซอนแซนขึ้นมาเดะ อั่น เด็กน้อยรุ่นนี้ก็ถือว่าลำฮอยปานดำปีแรกก็ยังอยู่อยู่เดะ
อืม
แต่จะเป็นตัวฟ้อน จั่ง อั่น สายใยไหมพรมจั่งซี้ เออ หลังจากนั้นก็คือมาเป็น เป็นกลุ่มดาวน้อย น้องแกะ น้องแป้งจั่งซี้ อือ ก็สิมีอยู่ในกลุ่มนั้น ก็เลยเฮ็ดเป็นกลุ่มบัดนี้ กลุ่มรุ่นใหญ่กับกลุ่มรุ่นน้อย กลุ่มตลก กลุ่มทีมตลกจั่งซี้ กลุ่มพระเอก อือ พระเอก พระเอกก็เวียนแวะเวียนเข้ามากัน เข้ามาเรื่อยเรื่อย
บัดนี้ช่วงการเตรียมงานเด้ ช่วงพักวงเป็นพากัน พากันเฮ็ดงานแบบใดก่อนสิออก สมมุติว่าออกงานฤดู
กลับ กลับบ้านอย่างมากก็บ่เกินเดือน
บ่เกินเดือนหนึ่ง
แม่น ก็ต้องเข้ามาบ้านพัก เพื่อมารับเพลง เพื่อมารับเพลงไปซ้อม รับเพลงรับกลอนลำไปซ้อม ก็ซ้อมแล้วแล้วแม่ก็สินัดมื้อว่าลงไปอัด เพราะว่าส่วนมากก็สิลงไปอัดกรุงเทพ เออ เที่ยวนี้เป็นทีมนี้เด้อ เที่ยวนี้เป็นทีมนี้เด้อ ก็คนที่ขับรถพาไปก็ไปคุมพร้อมก็คือตาวิเศษ วิเศษ เวลิกา อือ ก็ไปพักไปกินอยู่บริษัทท็อปไลน์เลย
จั่งปานดำนี่ได้อัดจักเพลง
หมายถึงในอัลบัมน่ะบ่
แม่น
ส่วนมากแล้วถ้าเป็นเพลงเดี่ยวก็น่าจะบ่เกินสองเพลง นอกนั้นก็จะเป็นเพลงรวมหมด
เออ เอาเพลงที่ เพลงอันที่ อั่น เพลงชุดแรกนะ
ชุด ชุดแรกนี่มีเพลง อั่น
แต่สี่สาวดาวรุ่งพู้นล่ะวะ
ทั้งทั้งที่รู้อะ ทั้งทั้งที่รู้เออ
เอาจื่อชื่อเพลงเจ้าของได้บ่เอ๋า มีเพลงหยังแหน่เอ๋า
มี มีเพลงนั้นเพลงเดียวนะที่พูดถึงว่าถ้าร้องเดี่ยว นอกนั้นก็สิเป็นลาแฟนแบนด์สุดท้ายนี่ก็คือ อ่า ร้องคู่
เอาคู่
เออ ลาแฟนแบนด์สุดท้าย
เอา เอาเพลงที่เจ้าของได้ร้องไล่มาเบิ่ง
สาวส่วยสะเทิน <chuckles> อิหยังอีกน้อ โอ๊ยเนาะ มันก็หลายเพลง เจ้าของภาพถ่าย เออ เจ้าของภาพถ่าย ชุมแพ ชุมพล ชุมพวง อืม มันมีแค่สองอัลบัมเดะตอนออกน่ะ แต่ก็สี่คนนั่นแหละ มันเป็นสองอัลบัม หลังจากนั้นก็ได้แยกกัน แยกมาเป็นพี่น้อยรัชดา พี่น้อยรัชดาเข้ามากับพี่แสงอรุณสองคน แล้วก็พี่แพรไหมไทย สี่เป็นสี่คน หมู่ข้อยก็เลยบ่ได้ บ่ค่อยได้อัดบัดนี้ ก็สิเป็น ก็สิเป็นรุ่นน้อยลงมาอีกบัดนี้ พวกสายใยไหมพรมอัด จื่อได้ส่ำนั้นล่ะว่า อั่น เจ้าของได้ร้องส่ำนั้น
อืม
อือ
เอาพวกหมอลำแม่ลูกอ่อนลูกเอื้อนหมู่นี่เดะซั้น
หมอลำแม่ลูกอ่อนนี่ มารวม
ก็ยังว่าให้ไล่ก็ยังว่า
รวมดาวทองพี้เดะ
อืม
เออ อันนั้นคือพูดถึงว่าในยุคของปีสี่ศูนย์ฮอดสี่ห้าสี่หกนี่เดะ
อ๋อ ปี
เออ
ปีดังแรงแรง
แม่น ดังก็ดังในลำเรื่องดอก เพลงบ่ทันได้แบบ เพลงบ่ทันได้ดังปานใด แต่ว่าสิดังแม่นของพี่ปอยฝ้ายกับพี่ลูกแพรไหมไทย
อืม แต่ว่าเสียงอีสานภาพรวมก็คือเป็นลำเรื่องเป็นตลก
อืม แม่น ตลก ตลกน่ะม่วนหลาย คนออนซอนหลาย
อืม บัดทีนี้จั่งมาอัดดาวทอง ดาวทองนี่มีผู้ใดแหน่ดาวทอง
แม่น ดาว
ยุค ยุค อ่า สี่สาวดาวรุ่งผ่านไป
แม่น ยุคดาวรุ่งผ่านไป
เอ่อพอหลังจากนั้นมามาเป็นดาวทองคือ
ดาวทอง ก็มีพี่ราตรี ดาวฮูโต พี่หยาดรุ่ง กนกวรรณ ปานดำ คำคูณ จักจั่น ดาวไพร จิรวรรณ พรวิเศษ
อืม
เออ นั่นล่ะ ยุคของดาวทอง
ห้าคนติ
ยุคของดาวทอง แม่น ยุคดาวทองนี่คือห้าคน ก็หมอลำแม่ลูกอ่อนก็มาในยุคนี้
โอ้ ชุดแรกของดาวทองเพลงหยัง
ชุดแรกของดาวทองบ่ ดาวทองสองพัน สองพันเก้า เออ ดาวทองสองพันเก้า อั่น มันจะเป็นดาว ดาวทองสองพันเก้าเนาะ เดี๋ยวนี้ก็สองพันยี่สิบสามแล้วเนาะ <laughs> เออ
อืม
นั่นแหละ มันจะมี มันจะมีรุ่นนั้น ครองแชมป์ตำแหน่งช้ำ หมอลำแม่ลูกอ่อน เออ ที่เป็นเพลงเดี่ยว นอกนั้นก็จะเป็นเพลงรวม แล้วหลังจากนั้นก็มีมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
อืม อ่ะ อันนี้นะครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากปานดำคำคูณ อ่า ตอนอยู่สังกัดเสียงอีสานรวมๆแล้วก็ยี่สิบกว่าปีหรือสามสิบปีพู้นบุ ประมาณนั้น
ประ ประมาณพู้นล่ะ ตั้งแต่ปีสามสามเนาะ
อืม
เออ ตั้งแต่ปีสามสามพู้น ปีนี้หกหกบ่
สามสาม ปีหกหก
อืม
เกือบ เกือบสามสิบปีครับพี่น้องครับ
แม่น
เอาให้พี่ให้น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนผู้เบิ่งคลิปเบิ่งผลงาน ฝากติดตามปานดำคำคูณเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ปีนี้ก็บ่ได้สังกัดไส เอ่อ อยู่บ้านรับงานเล็กๆน้อยๆ
ฝากผลงานเพลงใหม่นำ
อืม
ตั้งใจมาฮักหรือพักชั่วคราวเข้าไปกดเบิ่งในเด้อพี่น้องใน
อืม
YouTube เด้อ
ถือว่าก็อยู่บ้านรับงานไป
อืม
ผู้ใดมีการมีงาน งานน้อยงานใหญ่อยากได้เอิ้นไปร้องเพลงไปรำก็ฝากติดตาม หรือว่าติดต่อมา
อืม
ได้ทางเพจของเรานี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังอยู่ เอ้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าหรือว่าพี่น้องอยากรู้เรื่องราวอิหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามา สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับ ขอบคุณขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ